เบอร์สี่เจ็ดครับ แล้วก็ทีมมุกดาหารเบอร์สี่สิบสอง ผู้ใหญ่เจฟเบอร์หกแปดครับผู้ใหญ่เจฟเบอร์หกแปด อ่า เทิดทนครับเบอร์สี่หนึ่งครับ เสียไก่ครับเบอร์แปดสิบเอ็ด ออยหมูกระทะครับเบอร์สามสิบเก้า อูดคนรูปหล่อเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับอูดออโต้ครับ อูดออโต้อยู่ไหนครับอูดโอ้โหชุดแดงบอโอ้คือสิมาเนาะ ตอนนี้ครับอูดออโต้นี่มีฟาร์มวัวอยู่ประมาณห้าหกหกร้อยตัวนะครับ ตอนนี้ ก็เป็นฟาร์มใหญ่ของสกลนครเลยนะครับอูดออโต้นะครับ ไอ้หนุ่มนี้คนนี้ใจดีมากนะครับ ต่อเตงคนกีฬาครับเป็นคนจัดรุ่นนี้ครับต่อเตงครับยกมือขึ้นนะครับต่อเตงนี่เป็นคนจัดรุ่นสหายสุรา นะครับต่อเตงคนกีฬาครับ พี่น้องจับตามองดูดีๆครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งครับ เสียบอยศรีสกลครับ ประธานชมรมนะครับ ประธานชมรมของ motocross สกลนครนะครับ นี่นะครับ เสียบอยครับศรีสกล บอยทางบ้านด้วยนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากทางท่านประธานชมรมแล้วก็ประธานผู้จัดงานด้วยวันนี้มาลงการแข่งขันในรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นของทางเจเตงนักเตงคนกีฬาเป็นคนจัดนะครับ สัญญาณเริ่มบ่งบอกแล้ว พร้อมทุกคันนะครับ หมายเบอร์สองแปดครับจับตู่เบอร์สิบเอ็ดครับเตงสองสองศูนย์ต้อยเบอร์สองบางเจ็ดสิบสามวุฒิภูไทยเบอร์สามสิบเก้าโจ้ห้าศูนย์สอง ดอกอ้อยการป้ายเบอร์ยี่สิบเก้าโจเข็มตะวันเบอร์เก้าเก้าปืนเบอร์ยี่สิบเก้า เสียบอยศรีสกลเบอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งแบงค์ห้าเก้าสอสมาน motocross สี่เหี่ยวนะครับเบอร์ยี่สิบสองอ้ำสี่เจ็ดทีมมุกดาหารเบอร์สี่สิบสองผู้ใหญ่เจี๊ยบเบอร์หกเก้าหกแปด เทิดทนเบอร์สี่หนึ่งเสียไก่เบอร์แปดสิบเอ็ด ออยหมูกระทะเบอร์สามสิบเก้าหมูดอโต้เบอร์ยี่สิบเอ็ดครับทั้งหมดยี่สิบคัน สัญญาณจากทหารเอกบอกแล้วบอกว่า เหลืออยู่สามสิบวิสิบห้าวิมาดูครับว่า มาดูรถเจ็ดหนึ่งคันละห้าแสน สุดยอดมากครับ สุดยอดมากครับ ท่านผู้ชมนะครับอย่าพยายามเข้าใกล้นะครับรถแรงมากนะครับรถนี้นะครับ ใครนำก่อนครับ เบอร์ไหนครับ แปดสิบเอ็ด เกียร์ไก่ครับ เบอร์แปดสิบเอ็ดนะครับเกียร์ไก่นำอยู่ใช่ไหม ห้าเก้าที่สองแบงค์ครับ ที่สามใครครับ มันมองไกลครับหลังจากรุ่นนี้แล้วเราจะเบรกพักมอบรางวัลนะครับท่านรองโอ้ครับ รุ่นนี้ก็เรียกว่ารุ่นสหายสุรานะครับโดยตอเตนกีฬาเป็นคนจัดนะครับ แล้วก็เตรียมตัวนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับเตรียมตัวมารับรางวัล ในรุ่นสิบรุ่นแรก ทำเวลาด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ ประมาณ ครึ่งวันนะครับเที่ยงพอดี มันมีอีกประมาณอีกสองช่วงนะครับ แปดหนึ่งห้าเก้า สองสอง
อันดับหนึ่งผู้นำนะครับหมายเลขเป็นสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดนะครับเป็นเกียรติไก่ปิยกิจขนส่ง ตามมาด้วยเป็นอันดับสอง หมายเลขห้าสิบเก้าหมายเลขห้าสิบเก้าแบงค์ครับ อันดับสามคุณเสียโต้ อันดับสี่ที่แยกไม่ออก
ต้นโพขุนใช่ไหมครับอันดับสองใช่ไหมครับ ห้าเก้าขึ้นที่หนึ่งแล้ว แปดหนึ่งที่สองครับปิยกิจครับเกียรติไก่ปิยกิจขนส่งขึ้นที่สอง แล้วก็ ขึ้นรถครับในลำดับเท่าไหร่
เสียโต้ยโพคุณตอนนี้น่าจะอยู่ที่อันดับสามครับ
ลงมาอันดับสามครับต้นโพขุนครับ รถเบอร์สอง ตอนนี้ห้าเก้ายังคุมอยู่ใช่ไหมครับ ยังคุมอยู่นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นการเล่นออกการออกกีฬานะครับในความชื่นชอบนะครับ แม่สุดยอดครับ นะ มาดูครับ ไล่ดูครับหนึ่งสองสามเป็นเบอร์อะไรครับ ห้าเก้า ห้าเก้าแปดหนึ่งครับ
อันดับสามเป เสียโต้ครับหมายเลขสอง
อันดับสามโคขุนบวร ได้โคขุนบวรน้ำฟางครับ
หมายเลขห้าศูนย์สอง
ตามมาด้วยห้าศูนย์
ตามมาด้วยเสียเหี่ยวหมายเลขยี่สิบสอง
ห้า
หมายเลขเจ็ดสิบสามเสียปางนครหลวง เอาแล้ว
เสียฟางเบอร์เจ็ดสิบสามลำดับไหน เมื่อกี้นี้ลำดับที่ห้าป่ะหกป่ะ ลำดับที่ห้าที่จัดลำดับมาเมื่อกี้นี่เป็นสอสมาน motocross เสียเหี่ยวนะครับ ลำดับที่สี่ก็เป็นโจ้ โจ้ห้าศูนย์สอง เดี๋ยวนะครับสายปุ่นครับก็สมัครกับทางป๋าอ้วนกงนางามครับฝั่งทนครับ
มาแล้วครับ เข้าสู่รอบสุดท้ายแล้ว ผู้นำยังเป็นหมายเลขห้าสิบเก้า
ตามมาด้วยหมายเลขแปดสิบเอ็ดเสียไก่ เสียไก่ครับ อันดับสองเสียไก่ครับ ปิยกิจขนส่งครับ
อันดับสามยังคงเป็นเสียต้อยหมายเลขสองครับ
ต้นของคุณครับ
สี่กับห้ากำลังสู้กันอยู่
สี่ใครครับ
ระหว่างหมายเลขที่สองเสียเหี่ยวกับหมายเลขห้าศูนย์สอง
ห้าศูนย์สองเสียเหี่ยวครับ ห้าสองศูนย์ของ โจ้ครับ สองสองศูนย์เตครับ
สองหนึ่งศูนย์เอาโต้นะครับกับบิ๊กบิ๊กขึ้นไป
หลังจากลูกนี้เสียก็รถน้ำเข้า
เข้าสู่ โค้งสุดท้ายแล้ว ตามบอกลุกขึ้นแล้ว เรียบร้อยครับอันดับหนึ่งเป็นหมายเลขห้าสิบเก้า อันดับสองเป็นหมายเลขแปดสิบเอ็ดเสียไก่ อันดับที่สามเป็นหมายเลขสองเสียโต้ย
ถ่ายให้หมดนะ ให้หมดทุกคันเขาจะรู้ว่าเขาเข้าที่เท่าไหร่
ตามมาด้วยหมายเลข สองสองครับ
คนแข่งคนแข่งอยากรู้
เสียเอี่ยว แล้วก็หมายเลขห้าศูนย์สองครับผม
อันดับหนึ่งก็เป็นของทางเสียไก่ครับเอ้ยไม่ใช่ ของทาง เบอร์ห้าเก้าใช่ไหม ใช่ไหมเมื่อกี้นี่ห้าเก้าใช่ไหมห้าเก้าแบงค์นะครับเบอร์ห้าเก้า สองมาเสียไก่ครับปิยกิจขนส่งครับแปดสิบเอ็ดสองสาม ต้อยโคขุนนะครับ ก็อันดับสามอันดับสี่เป็นโจหรือเปล่าครับห้าศูนย์สองไหม อันดับห้าน่าจะเป็นของใครครับสองสมัคร motocross